Welcome to Auto Pulse เอส ยู เจ็ดสิบห้า Checkmate ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์แค่ความล้ำสมัยด้านเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงแนวคิดใหม่ขององค์การพัฒนาเครื่องบินรบที่คำนึงถึงทั้งประสิทธิภาพการใช้งานและความคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์อย่างรอบด้าน จุดเด่นที่ทำให้โครงการนี้น่าสนใจคือการออกแบบที่เน้นให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก ด้วยการนำเสนอต้นทุนต่อหน่วยที่ถูกกว่าคู่แข่งจากตะวันตกหลายเท่า แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงมอบขีดความสามารถที่ใกล้เคียงหรือบางด้านอาจเหนือกว่าเสียด้วยซ้ำ เครื่องบินรุ่นนี้ถูกวางตัวให้มีราคาที่เข้าถึงได้สำหรับประเทศที่อาจไม่มีศักยภาพพอจะจัดหาเครื่องบินล้ำยุคราคาแพงอย่าง เอฟ สามสิบห้า แต่ยังคงต้องการเทคโนโลยีที่สามารถยืนหยัดได้ในสนามรบสมัยใหม่ นี่จึงกลายเป็นหมากเด็ดหรือ Checkmate ที่รัสเซียต้องการจะเดินเกมในเวทีการค้าอาวุธระดับนานาชาติ ในแง่ของดีไซน์ภายนอกของ เอส ยู เจ็ดสิบห้า ถูกออกแบบด้วยโครงสร้างแบบ stealth ที่เรียบลื่น ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้อย่างดีเยี่ยม ปีกและลำตัวมีเส้นสายคมชัดที่บ่งบอกถึงการเน้นด้านพลศาสตร์และการควบคุมที่แม่นยำ นอกจากนี้ยังมีช่องอาวุธภายในลำตัวที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธและอาวุธปล่อยนำวิถีได้หลายรูปแบบ ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการซ่อนเร้นและลดโอกาสถูกตรวจจับโดยศัตรู ความกระทัดรัดของเครื่องบินยังทำให้สามารถใช้งานได้ยืดหยุ่นในหลายสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นสนามบินหลักหรือฐานทัพที่มีพื้นที่จำกัด ขณะที่ระบบการบินและการควบคุมได้รับการออกแบบให้มีความเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ จึงทำให้นักบินสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้รวดเร็วและแม่นยำ อีกสิ่งที่น่าสนใจคือรัสเซียได้วางโครงการ เอส ยู เจ็ดสิบห้า ให้สามารถปรับแต่งตามความต้องการของลูกค้าในแต่ละประเทศ ซึ่งหมายความว่าประเทศที่มีงบประมาณหรือข้อจำกัดด้านการใช้งานสามารถเลือกสเปคที่เหมาะสมได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธที่แตกต่างกัน เครื่องยนต์ที่ปรับให้เหมาะสมกับภารกิจ หรือแม้กระทั่งระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารที่สามารถปรับเข้ากับมาตรฐานของประเทศผู้ซื้อได้อย่างยืดหยุ่น สิ่งเหล่านี้ทำให้ เอส ยู เจ็ดสิบห้า ไม่ได้เป็นแค่ผลิตภัณฑ์ที่ถูกกำหนดตายตัว แต่กลายเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถขยายต่อยอดได้ตามความต้องการที่หลากหลาย เมื่อพิจารณาในแง่ยุทธศาสตร์โครงการนี้ยังถือเป็นการตอบโต้เชิงสัญลักษณ์ต่อความพยายามของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร เอ เน ที โอ ที่ครองตลาดเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การเปิดตัว เอส ยู เจ็ดสิบห้า จึงไม่ได้เป็นแค่การแสดงศักยภาพทางเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองว่ารัสเซียยังคงเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีการพัฒนาอาวุธล้ำสมัย และพร้อมจะท้าทายคู่แข่งด้วยผลิตภัณฑ์ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่า สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่า เอส ยู เจ็ดสิบห้า Checkmate ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบหนึ่งรุ่น แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเดินเกมใหม่ทั้งในแง่การทหารและการค้า ที่มุ่งสร้างสมดุลระหว่างคุณภาพ ความคุ้มค่าและอิทธิพลทางการเมือง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ชื่อ Checkmate ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อเรียกเท่ๆแต่ยังแฝงไปด้วยความหมายเชิงกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งราวกับการประกาศชัยชนะล่วงหน้าบนกระดานหมากรุกแห่งการแข่งขันระดับโลก